พี่น้องครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับการฉีดแก๊สนะครับฉีดแก๊สทิ้งไว้นะครับในงาน DIY Pvcgas ของเราครับฉีดแก๊สทิ้งไว้นะครับโดยวิธีการไม่ใส่ลูกนะครับมันจะหน่วงเวลาทิ้งไว้ได้นานขนาดไหน ถึงจะติดหรือว่าไม่ติดนะครับผู้ชมครับแล้วผมจะมีข้อมูลเปรียบเทียบให้ระหว่างการใส่ลูกกับไม่ใส่ลูกครับว่าเราสามารถฉีดแก๊สทิ้งไว้ได้นานขนาดไหนถึงจะใช้งาน แล้วก็ออกมาใช้งานได้ดีกว่านะครับผู้ชมครับก็คลิปที่ ปีที่แล้วครับผมทำคลิปไปแล้วนะครับเป็น EP 1นะครับคลิปนี้จะเป็น EP 2 ไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas นะครับถามบอกคลิปที่บุญจั่วไปครับFC วันนี้ เมื่อวาน วันนี้ครับวันนี้ถามมานะครับว่า วิธีการฉีดแก๊สของเรานะครับฉีดแก๊สทิ้งไว้ในงาน DIY Pvcgas นะครับ จะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับถึงจะติดหรือว่าไม่ติดนะครับพี่ครับ วันนี้ผมจะพูดถึงนะครับ ว่านะครับวิธีการใส่ลูกและก็วิธี ใส่ลูกทิ้งไว้แล้วก็ฉีดแก๊สนะครับแล้วก็วิธีการคือว่าไม่ได้ใส่ลูกนะครับแล้วก็ฉีดแก๊สทิ้งไว้นะครับมันจะหน่วงเวลาเก็บแก๊สไว้ได้นานขนาดไหนนะครับถึงจะติดนะครับหรือว่ามันจะไม่ติดวันนี้ผมมีคำตอบให้กับผู้สมาชิกครับอ้างจากปีที่แล้วก่อนนะครับปีที่แล้วจะเป็น EP 1 ผมทำไปแล้วนะครับในตัวบูพับนะครับผมจะใส่ลูกผมใช้ท่อ8มิลนะครับหรือว่า5/16นะครับผมจะใช้ท่อ8มิลหรือว่า/16นะครับ ในตัวบูพับนะครับ ผมใส่ลูกนะครับแล้วก็ฉีดแก๊สทิ้งไว้ประมาณ3ถึง4ชั่วโมงครับถ้าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็เอามา test ดูครับปรากฏว่ามันก็ยิงติดนะครับผมครับแล้วทีนี้นะครับ FC ถามมานะครับเมื่อวันนี้นะครับถามมาเมื่อตอนเช้าถามมาว่านะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ12 8มิล12มิล16มิลนะครับถ้าเกิดว่าเราฉีดแก๊สทิ้งไว้โดยที่เราไม่ต้องใส่ลูกป้อนลูกเอาไว้ครับเราจะหน่วงเวลาไว้ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะ พอ test แล้วมันจะติดนะครับเพื่อนๆครับหรือว่าไม่ติดนะครับก็วันนี้FC นะครับก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้ผมดูนะครับว่า มันติดหรือไม่ติดนะครับก็วันนี้ผมจะมีข้อมูลเปรียบเทียบให้ว่าทำไมมันติดนะครับแล้วก็บางครั้งมันไม่ติดนะครับเพื่อนๆครับ ก็เราต้องเข้าใจก่อนว่านะครับ ทุกวันนี้นะครับที่เราทำงาน DIY Pvcgas ของเราครับลูกที่เราใช้ทุกวันนี้นะครับก็จะเป็น6มิล6มิล8มิล 10 มิล 12 มิลแล้วก็ 16 มิลนะครับ <coughs> แต่ยอดนิยมทุกวันนี้ก็ส่วนมากก็จะใช้อยู่ที่8 มิลนะครับแล้วก็ 12 มิลแล้วก็ 16 มิลนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ส่วนมากนะครับเขาจะไม่นิยมนะครับฉีดแก๊สทิ้งไว้โดยที่ไม่ใส่ลูกนะครับเพราะใส่อะไรครับเพื่อนๆครับเพราะถ้าเกิดว่านะครับในการใช้งานจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเราฉีดแก๊สทิ้งไว้โดยไม่ใส่ลูกครับแก๊สมันก็จะระเหยออกไปทาง เราหรือว่าลำนะครับเพราะว่าไม่มีลูกมาอุดไว้นะครับเพราะว่าแก๊สนะครับมันแก๊สที่ระเหยออกไปครับมันจะเป็นมวลเบาแต่ถ้าเกิดว่าแก๊สที่มันเป็นน้ำนะครับพวกนี้ครับมันเป็นน้ำมันจะมวลน้ำหนักของมันมันจะเยอะกว่าที่ไอระเหยกลายเป็นแก๊สแล้วนะครับกลายเป็นแก๊สมันจะเบากว่าอากาศนะครับพวกนี้ครับเลยมันระเหยได้ดีกว่าลอยตัว น้ำหนักมันจะลอยตัวเบากว่าอากาศนะครับพวกนี้ครับในการระเหยพอฉีดเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับมันเลยระเหยได้ออกได้ง่ายกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา ฉีดแก๊สทิ้งไว้โดยที่เราไม่ใส่ลูกไปในลำนะครับหรือในเหลานะครับแก๊สมันก็จะระเหยออกไปโดยอัตโนมัตินะครับยิ่งรูเรารูลำนะครับยิ่งใหญ่นะครับมันก็จะระเหยได้เยอะกว่าและก็เร็วกว่านะครับเพิ่มที่ครับถ้าเป็น6มิลหรือว่า8มิลครับการระเหยออกไปโดยที่เราไม่ใส่ลูกไว้นะครับฉีดแก๊สทิ้งไว้ครับการระเหยของมันก็มันจะน้อยกว่านะครับมันก็เลยเก็บเวลาไว้ได้เยอะกว่าก็ประมาณ10วินาทีหรือว่า15นาทีนะครับเพิ่มที่ครับถึงมันจะระเหยออกหมดนะครับพอเราไปกดนะครับมันเลยก็ไม่ติดนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ลูกครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น12มิล กับ16มิลนะครับเพิ่มที่ครับฉีดทิ้งไว้นะครับโดยเราไปฉีดปุ๊บบางครั้งนะครับเราฉีดครั้งเดียวนะครับมันก็ไม่ติดครับเพราะแก๊สมันจะระเหยได้เร็วกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราฉีด2ครั้งหรือ3ครั้งครับก็เอามา test มันก็จะติดนะครับบางทีถ้าเกิดว่าเราฉีดครั้งเดียวนะครับแล้วก็มา test ครับมันก็ไม่ติดเพราะว่าแก๊สที่พุ่งออกไปปุ๊บนะครับมันจะน้อยกว่าแล้วมันจะระเหยออกไป ในอัตราส่วนที่มันจะเหลืออยู่ในท่อรังเพลิงครับมันจะน้อยนะครับมันเลยไม่ติดเลยเราต้องฉีด2ครั้งหรือ3ครั้งครับถึงมันจะติดถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ลูกนะครับเพิ่มที่ครับทั้ง ลำ16มิล16มิลและก็ลำ12มิลลำ12มิลผมจะใช้ท่อนะครับท่อเดินสายไฟสีขาวนะครับอยู่ที่16มิลใช้มันจะใช้กับลูก12มิลลูกแก้ว12มิลนะครับมันอยู่ที่ยี่ห้อนะครับเพื่อนพี่ครับ ไม่ใช่ว่าท่อขนาด16มิลแล้วนะครับเอามาใช้กับลูกแก้ว12มิลมันก็ไม่ได้เพราะว่าแต่ละยี่ห้อรูมันจะไม่เท่ากันนะครับนะทุกวันนี้ผมจะใช้เปลี่ยนไปใช้มาเป็นตัวยี่ห้อ ARR นะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าพวกตาช้างพวกนี้มันจะขาดตลาดนะครับเพื่อนๆครับผมจะใช้ ARR หรือว่ากาโก้พวกนี้ผมไม่มีนะครับผมจะใช้ตัว ARR นะครับมันจะหยวนหยวนกว่านะครับแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันจะหลวมเยอะนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับแล้วถ้าเป็น16มิลผมจะใช้ท่อ ขนาด 20 มิลนะครับเพื่อนๆครับเพื่อจะใช้กับตัวที่เป็นท่อ ลูกแก้ว 16 มิลนะครับเพื่อนๆครับอันนี้อยู่ที่ ความชำนาญของแต่ละท่านแล้วกันนะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับบางท่านก็จะใช้ เราแบบอื่นเบอร์อย่างอื่นนะครับก็อันนั้นไม่ว่ากันก็อยู่ที่ความชำนาญของแต่ละท่านแล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรา ฉีดแก๊สทิ้งไว้โดยไม่ใส่ลูกนะครับเน้นย้ำอีกครั้งครับ ก็ถ้าฉีดครั้งเดียวครับมันจะไม่ติดนะครับบางครั้งติดนะครับแล้วก็บางครั้งอาจจะไม่ติด นะครับเพื่อนๆครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้มันติดเลยนะครับฉีด2ครั้งหรือว่า3ครั้งแล้วก็ ลองเทสนะครับมันก็จะติดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งระยะห่างไป5วินาทีพวกนี้พวกแบบมันก็จะไม่ติดเพราะว่าแก๊สมันจะระเหยออกตาม ปลายลำนะครับปลายเรานะครับเพราะเราไม่ได้ใส่ลูกเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ลูกเอาไว้ใส่ลูกนะครับแล้วก็ฉีดแก๊สทิ้งไว้ครับ เราทิ้งไว้เป็นวันๆนะครับเอามาเทสก็มันยังติดนะครับผมครับเพราะใส่อะไรเพราะว่าแก๊สมันก็จะไม่ระเหยออกไปทางเราหรือว่าลำเพราะว่าลูกมันดักกักอยู่นะครับผมครับแต่ว่า มันจะมีข้อดีข้อเสียอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่า เราไม่ได้มาตรฐานหรือว่า ลำไม่ได้มาตรฐานคือรูมันใหญ่เกินไปครับลูกที่มาล็อกท้ายตรงนี้ปุ๊บมันมีการรอยหลวมครับนะแก๊สมันก็สามารถจะซึมลอดผ่าน ตรงเราที่มันหลวมนะครับเพื่อนพี่ครับก็อยู่ที่ลักษณะของเราที่ว่าเราจะใช้ล็อกลำแบบไหนนะครับเพื่อนพี่ครับถ้าล็อกลำแบบที่เราใช้ ตัวที่เป็น แม่เหล็กนะครับเพื่อนพี่ครับแต่แม่เหล็กก็ไม่ใช้กับลูกแก้วไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราไม่ใช้นะครับมันจะมีแบบบีบนะครับผ่าบีบแล้วก็ใช้โอลิงแล้วก็ตัวที่เป็นใช้ที่ผมเคยแนะนำว่าใช้เข็มหมุดนะครับถ้าใช้เข็มหมุดปุ๊บนะครับมันจะมีรอย รูห่างระยะห่างจากเข็มหมุดนะครับทำให้แก๊สมันไหลออกได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าถ้าล็อกแบบที่ใช้โอลิงนะครับพี่ครับโอลิง ถ้าเกิดว่าโอลิงมันเต็มนะครับก็แก๊สมันก็ไม่สามารถจะออกได้แต่ถ้าเกิดว่าโอลิงมันกินครึ่งๆกลางๆครับแก๊สก็สามารถจะออกได้ถ้าเกิดว่าเราใช้ลูกแล้วก็ฉีดทิ้งไว้นะครับเพื่อนพี่ครับอันดีที่สุดนะครับนะที่ผมใช้ลองทดลองใช้ดูแล้วนะครับว่าวิธีการผ่าซีกนะครับแล้วก็ บีบเข้าไปนะครับหรือว่าไฟลนนะครับบีบก็เป็นกลวยนะครับมันจะลูกมันจะล็อกได้ดีกว่าแล้วก็แก๊สที่มันจะระเหยมันจะระเหยได้ยากกว่านะครับเลยมันจะ เก็บแก๊สไว้ได้นานกว่านะครับจะเป็นวันหรือว่าครึ่งวันหรือว่า 2-3 ชั่วโมงก็ยังเก็บได้อยู่นะครับผมที่ครับอยู่ที่ลักษณะของลำที่เราใช้นะครับผมที่ครับก็คงจะเข้าใจนะครับก็ วิธีการหน่วงผมบอกแล้วนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ลูกครับมันบอกยากนะครับเพราะว่าการดีไซน์การออกแบบแต่ละท่านมันจะไม่เหมือนกันบางท่านออกจะแบบเจาะบางท่านก็แบบไม่เจาะบางท่านก็จะเป็นแบบสไลด์บางท่านก็แบบสไลด์นอกสไลด์ในอันนี้มันหลากหลายแบบหลากหลายอย่างนะครับแล้วก็ระบบแต่ระบบนะครับถ้าระบบยิ่งเยอะนะครับการรั่วซึมของแก๊สมันจะเยอะกว่านะครับการเก็บกักของมันการหน่วงแก๊สของมันครับมันก็จะแตกต่างกันนะครับระบบยิ่งเยอะนะครับแก๊สก็จะมีการรั่วซึมได้เยอะเพราะว่ามันจะมีลูกเล่นหลายๆอย่างนะครับการเก็บแก๊สมันจะไม่มี มันจะน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดว่าป้อนลูกทางปลายนะครับหรือบอลวาหรือวาออโต้นะครับการเก็บแก๊สของมันมันจะดีกว่ามันจะเก็บแก๊สได้นานกว่านะครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้เพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจนะครับว่าวิธีการ ฉีดแก๊สทิ้งไว้นะครับแบบใส่ลูกกับไม่ใส่ลูกวันนี้ผมอธิบายคร่าวๆให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจนะครับที่ FC วันนี้ก็ส่งคลิปมาให้ผมดูนะครับถามผมนะครับก็อันนี้อธิบายให้เข้าใจเลยครับถ้ารูเล็กครับโดยไม่ใส่ลูกครับแก๊สมันก็จะเหลือได้น้อยกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ารูมันใหญ่12มิล16มิลครับฉีดไปครั้งเดียวครับแก๊สมันจะ ระเหยได้เยอะกว่าและทีนี้มันจะไม่ติดต้องฉีด2ครั้งหรือ3ครั้ง ถึงจะ ติดนะครับเพื่อนๆครับก็คงจะเข้าใจแต่ว่าลักษณะการทำงานของเราจริงนะครับในการทำงานนะครับ ไม่ว่า6มิล8มิล10มิล12มิล16มิลนะครับขั้นตอนการใช้งานครับเราต้องใส่ลูกก่อนนะครับเพื่อนๆครับเราต้องใส่ลูกก่อน แล้วถึงจะฉีดแก๊สนะครับโดยที่จะแก๊สมันจะไม่สิ้นเปลืองแก๊สแต่ถ้าเกิดว่าสมาชิกนะครับฉีดแก๊สก่อนแล้วก็ใส่ลูกทีหลังครับแก๊สมันจะพุ่งออกไปมันจะเปลืองแก๊สมากกว่านะครับแต่ผู้พิชิตครับเพราะเรามีบอลวาล์วระบายไอเสียอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงที่เป็นสไลด์2อย่างอย่างนี้ปุ๊บการสิ้นเปลืองแก๊สมันจะเยอะกว่าอันดับดีที่สุดก็คือว่านะครับ ป้อนลูกก่อนจะฉีดแก๊สนะครับมันจะไม่มีการสิ้นเปลืองนะครับโดยใช้เหตุในการฉีดแก๊สนะครับผู้ชมครับคลิปนี้เป็นประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับแต่ใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับคลิปหน้านะครับก็คงจะได้เจอกับ Impact แน่นอนครับ <laughs> เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนจนเรื่อยนะครับผู้ชมครับเพราะว่างานผมเยอะก็ไม่มีเวลาจะ ต่องานต่อที่ค้างอยู่นะครับเพื่อนๆครับก็เจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน Impact แน่นอนครับผมสวัสดีครับ